สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ เช้านี้นะคะ ก็ได้เวลามาลดผักนะคะ ลดผักป้าอร เป็นผักหอมบัวเนาะ ก็จะมาล้างนะคะ ล้างน้ำหมอก แปลงนั้นป้าอรก็ลดไปแล้วนะคะโน่นค่ะ ล้างไปแล้ว เดี๋ยวป้าอรจะรีบรดนะคะ วันนี้นะคะ ก็จะพาคุณย่าภานะคะ ไปทำธุระ ก็อย่าลืมเข้ามาดูนะคะ เดี๋ยวป้าอรจะถ่ายคลิปให้คุณ FC เห็นๆนะคะ มาเด้อ มาเด้อ มาช่วยป้าอรรดผัก ยามเช้า ก็ล้างน้ำหมอกก่อนนะคะคุณ FC วันนี้ก็จะพาคุณย่าภานะคะ ไปทำธุระ ก็จะไปลงนะคะ ทะเบียนนะคะ ทะเบียนคนจนเนาะ พูดง่ายๆคือไปนั่นเนาะค่ะเนาะ เขาให้ไปทำเนาะ เพราะว่าเขาก็ทำผ่านไปแล้วหลายวันแล้ว เขาบอกว่าไม่ให้เกินวันที่ 16 วันนี้ย่าภาก็จะไปนะคะ จะไป ป้าอรนะคะ จะพาคุณย่าภาไป ต้องรีบล้างน้ำหมอกก่อน เดี๋ยวค่อยมารดอีกรอบนึงนะคะ คุณ FC ล้างน้ำหมอกยามเช้าๆนะคะ ผักหอม ตอนเช้าๆล้างน้ำหมอกก่อน สายมาค่อยรดอีกรอบนึงนะคะ คุณ FC เขาเรียกลงอะไรก็ไม่รู้นะคะป้าอรก็ไม่ค่อยจะรู้เท่าไหร่เนาะ ที่ว่าอะไร คนจนคนจนทะเบียนคนจนอะไรนี่แหละคุณ FC ตอนก็ต้องรีบรดผักแต่เช้านะคะ ล้างน้ำมงน้ำหมอกก่อน ก็จะพาคุณย่าภาไป ก็โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะคุณ FC ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ โอเคแล้ว ล้างน้ำหมอกเฉยๆนะคะ เดี๋ยวค่อยมาลดอีกรอบนึง น้ำไหล ตอนนี้ป้าอรก็หิ้วจากถังแดงนะคะ ถังแดงมาลด ป้าอรก็ไปเปิดน้ำจากถังแดงนะคะ มาลดล้างน้ำหมอกก่อน เดี๋ยวสายมาก็จะลดอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวป้าอรพามาดูผักใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ กำลังเขียวกำลังขึ้นงามนะคะ คุณ FC อันนี้ป้าอรก็ชำใหม่นะคะเนาะ ชำใหม่นะคะ ก็ขอบคุณคุณ FC นะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ป้าอรด้วยนะคะ ล้างน้ำหมอกก่อน วันนี้จะพาคุณย่าภานะคะ ไปติดตามเงินอะไรทะเบียนคนจนอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าลงไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ไป พูดง่ายคือไปเช็คไปอะไรนี่แหละคุณ FC ป้าอรก็พูดไม่ค่อยจะถูกเท่าไหร่นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจากใจจริงๆนะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็น